สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีหมูสามชั้น ถั่วลิสงคั่ว เกลือ ซอสหอยนางรม ซอสพริก มะนาว พริกแดง กระเทียม และน้ำตาลมะพร้าวนะคะ มาดูเครื่องเคียงกันเลยนะคะ มีเส้นหมี่ ผักชี ผักสลัดกรีนโอ๊ก ผักสลัดคอส น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เส้นหมี่ เก้าสิบ กรัมลงไปลวกให้สุก เส้นหมี่ที่เราลวกสุกแล้วนะคะ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำค่ะ น้ำที่เราจะต้มหมูนะคะ เดือดแล้วค่ะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ หกร้อยสี่สิบห้ากรัมค่ะ รากผักชี เจ็ด กรัมนะคะ กระเทียม ห้า กรัม ใส่เกลือลงไป หนึ่งช้อนครึ่งนะคะ เราจะต้มหมูให้สุกก่อนนะคะ หมูที่เราต้มสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะ ถึงจะนำมาหั่นชิ้นนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ใส่พริกแดงลงไป สิบแปด กรัมค่ะ กระเทียม สิบสอง กรัมนะคะ ถั่วลิสงคั่ว ยี่สิบห้า กรัมนะคะ น้ำตาลมะพร้าว ยี่สิบ กรัมนะคะ เกลือ หนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสพริก สองช้อนโต๊ะค่ะ บีบมะนาวลงไปครึ่งลูกนะคะ เสร็จแล้วก็ปั่นให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะข้นประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบข้นประมาณนี้ก็เติมน้ำอุ่นลงไปอีกได้นะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบได้เลยนะคะ แล้วเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็แบ่งครึ่งตรงกลางแบบนี้อีกนะคะ ก็จะได้ชิ้นพอดีคำค่ะ เมี่ยงหมูสามชั้นเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ